สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ผลไม้แปลก <laughs> อาจจะไม่แปลกนะคะ แต่ว่าก็เห็นอยู่ทั่วไปละค่ะ แต่ว่าเราไม่เคยแบบ ซื้อมากินบ่อยนะคะ เห็นลูกสีเหลืองๆแบบนี้คือเปรี้ยวนะคะ หน้าตาของเขา จะเหมือนมะปรางเหมือนมะยงชิดนะคะ เขาชื่อว่ามิสเพียนนะคะ ผลไม้ชนิดนี้ Japan's มิสเพียนนะคะเดี๋ยวเรานี่นี่ค่ะ ลูกนี้ที่เราหั่นมาแล้ว หน้าตาข้างในเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ หน้าตาข้างในเขาจะเป็นแบบนี้ อืมเหมือนเหมือนเม็ดเด ละมุดอะไรประมาณนั้นนะคะ นี่นะ นี่จ้ะ เหลืองเลย อืม ข้างในเรา เปลือกเขานี่จะลอกออกมาแบบนี้เวลากินนี่จะลอกเปลือกออกอย่างนี้เลยนะคะ จิ้มพริกน้ำปลาก็น่าจะได้นะคะทุกคน นี่จ้ะ หืม เปรี้ยวด้วยใจจริงๆเลย เปรี้ยวมาก ขออภัยค่ะ หืม ใครชอบเปรี้ยวๆก็ ก็เอา ไปซื้อมาทานได้นะคะ เราก็ชอบเปรี้ยวนะคะ แต่อันนี้มันคือมันเปรี้ยว แต่เขาบอกว่าเป็นวิตามินซีสูงมากเลยนะคะ เนี่ย ผลไม้ชนิดนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองเก็บเม็ดเขาเอาไปปลูกที่บ้านเราเนาะ จะติดไหมนะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน